โบคิดว่าเก้า win streamer มีสิทธิ์ฝันถึงสิ่งนั้น ได้หรือไม่ช่องแชท ลองบอกผมทีไหมจี ผมมีสิทธิ์ฝันได้หรือไม่โบ เอ้ย มันแค่แบบ เอส บี ซี นะครับ ก็มีแคมเปญมิกมานะครับ มี FC Trade In FC Trade In ไหมจี ผมมีเหรอวะ ถ้านี่ผมจำได้ผมไม่เหลือ fodder แล้วนะเว้ย <laughs> โบ ผมไม่มีFUT Fantasy เบนนาเซอร์โซแรมาเล่นผมใช้เตลผมก็ยังว่าเก็บไว้ได้นะ เหลือเหลือซอนกับเชมานี่น่าต้องตามหากันโบผมยังทำไม่ได้ว่ะ one of three เอ้ย เรามีนี่ให้กลายแล้วโบ promo ที่จะมาถึงดีไหมโบ ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ อีเวนต์อ่ะแบบพูดถึง FUT Birthday กันหน่อยไหมกิมมิคของ FUT Birthday ก็คือการ์ดทุกใบจะต้องมีไม่ skill ห้า ก็จะมี weak foot ห้า นั่นคือกิมมิคของ FUT Birthday เป็นการเขาเรียกว่าอะไรส่งต่อ power curve ลูกใหม่ไปหาอีกขั้นหนึ่งนะ การ์ดทุกใบใน FUT Birthday จะทำการอัปเกรดคือ คุณไม่มี weak foot ห้า คุณก็ต้องมี skill move ห้า แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นการการันตีสอง Play Style Plus ในการ์ดนั่นแหละ เป็นการเริ่ม power curve ใหม่แล้วโบสำหรับการ์ดที่มีแค่หนึ่ง Play Style ก็จะเริ่มตกรุ่นไปแล้ว ยกเว้นตัวที่แบบว่า super meta มาก ๆ นะครับไมจีก็ตามนั้น แต่ผมคิดว่ายังไงเตโอก็ยังโนหนึ่งนะครับโบโบ โบ โบขนองกันละบอยไมจี damn เดือดของมันต้องมีป่ะหรือตั้งเก้าวัน หรือตั้งเก้าวันทุกคน เหลือเก้าวันไมจีเหลือเก้าวัน เหลือเก้าวัน เออเดี๋ยวกาลาบอยไว้ว่ากันโบโบกาลาบอยไว้ก่อนละกันเก้าวันน่ะ ก็เข้าใจแหละว่าว่าเด็กคอปแฮมแต่ว่ารอก่อนได้ไหมใส่เสื้อน้ำเงินซะด้วย แต่โลโก้ที่อกข้างซ้ายของนั้นมันไม่ใช่ตาสัญลักษณ์เชลซียังไงล่ะกาลาบอย รอรอก่อนละกันโบ ลองดูหน่อยโบแปดสิบเอ็ดบวกอูนายแชมป์บอลถ้วยครับโบ damn แต่ลองดูด้วยโบ มีสัก Team of the Week หรือว่า walk out ให้เราเก็บเกี่ยวไหม ว้าว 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 อาจจะเป็น the real deal ว้าว ผมได้สอง ผมได้สอง walk out จากสองอัน บุกโยซาก้า เฮ้ยเฮ้ยโบแปดสิบเอ็ด พี พีกำลัง bug ไหมจี พี พีกำลัง bug แชท ผมได้สาม walk out แล้วโบ Another one โบ เอาเว้ย เหมือนเดิม walk out รอบนี้ไหมจี โอเดกาเหรอเจียถ้า double นี่ ถ้า double นี่ เอ้ย double โบ double แพ้อู้แปดสิบเก้าสองใบ double นี่ double นี่ double ชัดนี่ double โหนึกว่าเตโอมาใน จี แอล บี อ่ะเฮียโอเดกามันจองมันจองแพ็คนี้เหรอวะโบโอเดกามันจองแพ็คนี้เหรอวะ ผมอยากเห็นน้องไบรท์นูเมโลทำท่านี้มากๆเลยจี I wanna see Bright Numero โบโบ Here we go ดานิโลแปดสิบแปด alright ไม่แน่โบยืนหลังให้เราได้หรือเปล่า Open the door แปดสิบแปด อูไนไซมอนเลยเหรอ Let's go ใช่ได้สิบ W ก็ W แล้วตอนแรกตั้งเป้าไว้แปดไงเราได้สิบก็ถือว่าแบบ ว้าว แล้วก็ว้าวแล้วโบโบไหนดูซับเนี่ยเดี๋ยวการันตีอัพเต็มมาตัวนี้ไหมจี five four เท้าซ้ายมี incisive มีนี่โอ้โหมันเล่นได้นะผมว่ามันผมว่ามัน ผมว่าผมว่ามันสู้ซีดานได้อยู่โอ้โหจริงๆอ่ะ ดีแล้วใส่เค็มไรถามล่วงหน้าเลย alright แชทแปดสิบหกแปดสิบห้าคูณห้าก่อนแล้วกันนะ การันตีเตโอทอง เฮ้ย promo ว่ะโบ แต่เป็นผู้หญิงว่ะ ซี ดี เอ็ม เยอรมัน เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าใช่ปะอันนี้น่าจะโอบาดอฟปะโอบาดอฟแปดสิบหกวะแต่เป็น promo วอลช์เลเวลสัตว์ level up แล้วโบ เฮ้ย Team of the Week ว่ะ Team of the Week ว่ะโบแปดสิบหกคูณเจ็ดต้องได้เตโอแล้วเปล่า ต้องได้เตโอแล้วเปล่าแปดสิบหกคูณเจ็ดอะได้ไรเทนว่ะ การ์ดทอง อีกคนนึงค่ะ อ่าอ่าลุกมันอ่ะผมเปิดแปดสิบหกคูณสิบเลยโบ promo อ่ะโบเผลอๆ double promo ด้วยเนี่ยแฮร์รี่เคนแน่ promo เดียวว่ะ ได้ promo เดียวแชทแฮร์รี่เคนว่ะแฮร์รี่เคน two star ใครวะเนี่ยเฟอร์มีน รู้หรือไม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์ กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ thank you ไม่มี base ใช่โบ ปล่อยไปตามหัวใจ แม็กมานามานตัวนี้ pro player ใช้ปะโบ วิ่ง เก้าสิบเก้า ถ้าเกิดผมได้แม็กมานามานสองเวอร์ชันเลยฮาสัตว์ไหมจีโอ้ไมลีเจนโบ Evo Potential โอ้โหแชท อย่าไปหาทำนะ บอกให้ก่อน เฮ้ยแชทประเดิมถ่ายทอดสดครั้งแรกในชีวิตนี้ไม่จีเฮืองมินซอน finisher ยืนปีกทุกคนกับเชเวมานี่ทุกคนเชเวมานี่ยืนกลางรับ โอเดกาดผมว่าโอเดกาดมันน่าจะเก่งแล้วละโบ มาขนาดนี้แล้ว ไม่น่าอ่อนหรอกมั้งสักพักโอเดกาดไปนั่งแล้วไปเอมานี่โบ โอ้โห ถ้ามันทำได้นะโบ เออร์มินซอน ไอ้เหี้ย ได้ไม่ออกตอนนี้ ตอนแจม แจมมินซอน โอ้ โอ้ let's go มาเล่น โอ้ย กองเต้ เฮ้ย โอ้ go เอ็ม ไนน์ Let's go เอ็มบัปเป้ Here we go โบโอเลกาแอสซิสสวยมาก สวยมาก สวยมาก โอ้ let's go คิริยาน Here we go โบ Alright chat ถ้าเราชนะเกมนี้แม่งคือแบบ ไอ้เหี้ยจะเป็นไปได้ป่าวะโบ Is that possible ไมจี มันก็คงเป็นเคสเดียวกันหรอมั้ง ถังสามด้วยโบ พี่ดูเขาอีโวแมนยูอ่ะเขาต้องมั่นใจฝีมือตัวเองขนาดไหนไมจีเขาอีโวเออตัวอีโวเล่นในดิฟหนึ่งอ่ะโบ ผมจะให้โอเดกาด โกมาเล่น โกมาเล่น เจอมานี่ let's go Let's go son Here we go bro Now we back แม่เจ Now we back.
Polathekids, the game changer. In the digital world, he's the danger. Blue like Chelsea, fierce and true. Streaming the game. They